การฉลองครบ หนึ่งร้อย ปีของคณะวิศวะจุฬานะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็คงจะเน้นในเรื่องการเฉลิมฉลองนะครับ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าคณะวิศวะที่จุฬาก็น่าจะถือว่าเป็นคณะวิศวะที่ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งนะครับในประเทศไทยของเรานะครับ แล้วก็ได้นึกถึงเป็นโอกาสที่สะท้อนนะครับในสิ่งสิ่งต่างๆที่ทางรุ่นพี่นะพี่นายช่างของเราเนี่ย ต้องตั้งหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศนะครับได้ได้กลับมาหยุดคิดต่อว่า เมื่อเราผ่านร้อยปีมาแล้วเนี่ย อีกร้อยปีข้างหน้าเนี่ยวิศวะจุฬาจะเป็นอย่างไรนะครับเราจุดยืนของเราอยู่ที่ไหนนะครับเราจะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมและประเทศชาติอย่างไรนะครับซึ่งผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เรานึกถึงความสำเร็จในที่ผ่านมาแล้วก็มองถึงว่าอีกร้อยปีข้างหน้าเนี่ยเราจะช่วยสังคมไทยอย่างไรนะครับ
สีคงมัน ดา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 พ้องชาวประสาทสีแดง
เป็นคณะที่ได้ ปูรากฐานที่สำคัญนะครับสำหรับการที่ทำธุรกิจในปัจจุบันไม่ว่าเป็นแนวคิดนะครับไม่ว่าจะเป็นในทักษะต่างๆที่ได้นะครับความรู้การได้รับคำสั่งสอนจากท่านอาจารย์นะครับในคณะนะครับซึ่งก็ได้ปูรากฐานที่สำคัญนะครับที่ที่ใช้ในการทำธุรกิจในปัจจุบัน ทุกอย่างที่ที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่หรือว่าชีวิตการทำงานเนี่ยจริงๆแล้วก็ได้ได้ได้หล่อหลอมนะครับในช่วงสี่ปีที่อยู่ที่คณะนะครับผมเองจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่า ความรู้ในห้องเรียนเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ตอนที่จบมาเนี่ยก็ ท่านคณบดี ท่านคณบดีนะครับ ของวิศวจุฬานะครับตอนนั้นแล้วก็ท่านหัวหน้าภาคเนี่ยนะครับก็ได้พูดไว้นะครับว่าให้พวกเราเนี่ยได้ทำประโยชน์เพื่อประเทศ อยากให้น้องๆภูมิใจนะครับจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆได้เข้ามาใน คณะในสถาบันศึกษาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นในไทยในไทยนี่เป็นอยู่แล้วนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วก็ในอาเซียนนะครับหรือในเอเชียนะครับแต่สิ่งที่น้องๆที่ได้มากับความภูมิใจเนี่ยก็คือภาระ ภาระที่ต้องเดินต่อนะครับทำอย่างไรนะครับที่ต้องสานเกียรติภูมิของวิศวกรรมจุฬาเนี่ยนะครับวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยต่อไปสิ่งที่สำคัญคือว่าเราจะทำไงให้มีบุคลากรวิศวกรที่ดีและมีคุณภาพเนี่ยเพียงพอ นะครับผมยังเชื่ออยู่นะครับวิศวะคือภาควิษณุกรรมก็คือผู้สร้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเราคงต้องมีผู้สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมไม่ว่าเป็นสังคมไทยหรือสังคมในอาเซียนหรือ เอ อี ซี ต่อไป